สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวกรกนกนะคะ จบปริญญาตรีนิติศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็จบเนติบัณฑิตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นทนายความอยู่นะคะ แล้วก็เป็นติวเตอร์สอนกฎหมายนะคะ ระดับปริญญาตรีและกฎหมายเนติบัณฑิตนะคะ แล้วก็กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ด้วยค่ะ สาขาการเงินและภาษีอากรนะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสอนในคอร์สของเรื่องภาษีบุคคลธรรมดาหรือภาษีนิติบุคคลนะคะสำหรับการประกอบธุรกิจว่าจะต้องเสียภาษีอย่างไรนะคะ การประกอบธุรกิจเนี่ยค่ะ หลักเลยคือถ้ามีเงินได้ก็จะต้องเสียภาษี ถ้าเกิดว่าเราประกอบธุรกิจโดยเป็นธุรกิจที่ทำคนเดียวนะคะ เงินได้จะต้องเสียภาษีอย่างไร แล้วถ้าประกอบธุรกิจที่มีหุ้นส่วนหลายคนนะคะ เงินได้จะต้องเสียภาษีอย่างไรนะคะ ประกอบธุรกิจแบบเจ้าของคนเดียวกับประกอบธุรกิจแบบบริษัทห้างหุ้นส่วนนะคะ การเสียภาษีจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับการประกอบธุรกิจเจ้าของคนเดียวก็จะเสียภาษีในรูปแบบของบุคคลธรรมดา เงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ แต่ถ้าในรูปแบบของบริษัทห้างหุ้นส่วนก็จะเสียภาษีในรูปแบบของนิติบุคคลนะคะสำหรับคอร์สนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆของคอร์สก็จะอธิบายถึงลักษณะความหมายตั้งแต่ความหมายของเงินได้พึงประเมินนะคะ และเงินใดบ้างที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนะคะ การคำนวณเสียภาษี อัตราการเสียภาษีนะคะ แล้วก็ค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ พูดในทั้งด้านของภาษีบุคคลธรรมดา และภาษีนิติบุคคลนะคะ รายละเอียดคอร์สในตรงนี้นะคะ เราจะเรียนกันประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ คอร์สนี้นะคะเหมาะกับผู้เรียนที่เริ่มต้นทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าจะวางแผนภาษีอย่างไรนะคะ มีการมีเงินได้จากการประกอบธุรกิจแล้วจะต้องเสียภาษีอย่างไรนะคะ เรื่องภาษีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่สามารถ ทำให้ตัดสินใจได้ว่าจะประกอบธุรกิจไปในทางไหน หรือจะประกอบธุรกิจแบบเจ้าของคนเดียว หรือจะประกอบธุรกิจในลักษณะของมีหุ้นส่วนนะคะ เพราะว่าอัตราการเสียภาษีเนี้ยไม่เท่ากันนะคะ สิ่งที่จะได้จากการเรียนในคอร์สนี้นะคะ ก็คือหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าผู้ฟังเนี่ยจะได้สามารถวางแผนภาษีในการ ทำธุรกิจเบื้องต้นได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับวิชานี้เริ่มเรียนกันเลยค่ะ